これこのต่างกันยังไงใช่ไหมระหว่าง これ กับ この นะคะไอ้คำว่า これこれ จะแปลว่านี่หรือสิ่งนี้ใช้ในการบ่งชี้คำนามที่เป็นสิ่งของนะอย่างเช่นเราหยิบอะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วเราก็บอกว่า これ นะคะ これ นี่หรือสิ่งนี้ ส่วน この นะคะ この จะใช้ในการขยายคำนามนะคะโดย この เนี่ยจะไปวางหน้าคำนามนะคะหน้าคำนามที่เป็นสิ่งของก็ได้หรือว่าสถานที่หรืออาจจะเป็นบุคคลก็ได้นะ この เนี่ยจะทำหน้าที่ขยายคำนามนั้นนะคะว่าของอันนี้นะคะคนคนนี้แต่ถ้าเป็น これ เนี่ย これ เนี่ยจะใช้บ่งชี้คำนามนั้นเลยหยิบมาก็นี่นะคะนี่นะคะนี่หรือสิ่งนี้เดี๋ยวมาดูตัวอย่างวิธีการใช้กันนะอย่างเช่นว่าเราไปซื้อของอย่างเช่นว่าเราไปซื้อของแล้วเราต้องการจะถามแม่ค้านะว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่คะนี่ราคาเท่าไหร่เราหยิบของขึ้นมาแล้วแล้วก็บอกว่านี่ราคาเท่าไหร่คะこれはいくらですかこれはいくらですかこれแปลว่านี่หรือสิ่งนี้นะคะจะใช้ในกรณีที่ของสิ่งนั้นอ่ะอยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะอย่างอันนี้เซนเซพูดใช่ไหมเซนเซต้องการจะถามว่านี่ราคาเท่าไหร่คะต้องการจะถามว่านี่ราคาเท่าไหร่คะซึ่งของอันนี้ก็อยู่นะอยู่ในมือเลยอยู่ในมือเลยนะคะอยู่ในมือนะก็เลยบอกว่านี่ราคาเท่าไหร่คะこれはいくらですかこれはいくらですかいくらですかแปลว่าราคาเท่าไหร่คะราคาเท่าไหร่ครับนะこれはいくらですかนี่ราคาเท่าไหร่คะหรือถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะถามแม่ค้าว่าไอ้สิ่งนั้นน่ะที่อยู่ใกล้ตัวแม่ค้าสมมติว่ามันอยู่ห่างจากตัวเรานะมันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราเราก็ถามว่านั่นราคาเท่าไหร่คะเราจะใช้คำว่าโซเร โซเรนะคะแปลว่านั่นหรือสิ่งนั้นนะคะそれはいくらですかそれはいくらですかนั่นราคาเท่าไหร่คะสิ่งนั้นน่ะราคาเท่าไหร่คะถ้าสมมติว่าของสิ่งนั้นน่ะอยู่ไกลทั้งตัวเราแล้วก็ตัวแม่ค้าเนาะเราจะใช้อีกคำหนึ่งคือคำว่าอาเละ อาเละนะคะซึ่งอาเละก็จะแปลว่าโน่นหรือสิ่งโน้นนั่นเองนะคะอาเละว่าอิคุระเดสกะสมมุติว่ากระเป๋าอยู่ไกลนะก็จะถามว่าอาเละว่าอิคุระเดสกะอันโน้นอ่ะราคาเท่าไหร่คะโน่นอ่ะราคาเท่าไหร่คะเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกรอบเนาะคำว่าโคเรนะคะโคเรจะแปลว่านี่หรือสิ่งนี้นะคะใช้ในกรณีที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะอย่างเช่นเราพูดเราก็บอกว่านี่นะคะนี่โคเรโคเรแต่ถ้าโซเรนะคะโซเรจะแปลว่านั่นหรือสิ่งนั้นนะคะในกรณีที่ของที่เราต้องการจะพูดถึงอ่ะอยู่ใกล้ผู้ฟังนะอยู่ใกล้ผู้ฟังนะอยู่ใกล้คู่สนทนาเรานะคะเราก็จะชี้ไปนะคะบอกว่าโซเรนะคะนั่นหรือสิ่งนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ของสิ่งนั้นอ่ะอยู่ไกลทั้งตัวเราแล้วก็คู่สนทนาของเรานะคะเราก็จะพูดว่าโน่นหรือสิ่งโน้นด้วยคำว่าอาเละ อาเละนะคะโคเรโซเรอาเละก็ผ่านไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูโคโนะกันบ้างนะคะคำว่าโคโนะโคโนะจะใช้ในการขยายคำนามนะอย่างเช่นเราต้องการจะบอกว่ากระเป๋าใบนี้นะกระเป๋าตังใบนี้นะคะกระเป๋าตังภาษาญี่ปุ่นก็คือไซฟุ ไซฟุ ไซฟุกระเป๋าตังค์แต่ถ้าเราต้องการจะบอกว่ากระเป๋าตังค์ใบนี้นะคะเราใช้คำว่าใบนี้เนี่ยมาขยายคำว่ากระเป๋าตังค์นะเราก็จะใส่โคโนะ โคโนะเข้าไปข้างหน้าคำว่าไซฟุที่แปลว่ากระเป๋าตังค์ก็จะได้เป็นโคโนะไซฟุโคโนะไซฟุก็คือกระเป๋าตังค์ใบนี้นั่นเองค่ะสมมุติเราต้องการจะถามว่ากระเป๋าตังค์ใบนี้เป็นของใครเหรอคะเราก็พูดไปเลยว่า โคโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะ โคโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะ โคโนะไซฟุกระเป๋าตังค์ใบนี้ตามด้วยคำช่วยวะนะคะเพื่อบ่งชี้หัวเรื่องของประโยคนะกระเป๋าตังค์ใบนี้เนี่ยเป็นหัวเรื่องของประโยคนั่นเองกระเป๋าตังค์ใบนี้เป็นของใครเหรอคะส่วนคำว่าดาเรแปลว่าใครคำช่วยโนะแปลว่าของดาเลโนะเดสกะดาเลโนะเดสกะของใครเหรอคะโคโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะกระเป๋าตังค์ใบนี้เป็นของใครเหรอคะแต่ถ้าสมมุติว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้เรานะคะมันอยู่ใกล้กับคู่สนทนาของเรานะสมมุติว่าอยู่ใกล้ตัวแม่ค้าหรือว่าอยู่ใกล้ตัวเพื่อนเราเนี่ยเราก็จะไม่พูดโคโนะแล้วแต่เราจะพูดว่าโซโนะนะคะโซโนะโซโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะโซโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะโซโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะโซโนะแปลว่านั่นหรือสิ่งนั้นนะคะตามด้วยคำนามนะตามด้วยคำนามเพราะว่าโซโนะจะทำหน้าที่ขยายคำนามนั่นเองนะให้ความหมายว่ากระเป๋าตังค์ใบนั้นเนาะโซโนะไซฟุโซโนะไซฟุก็คือกระเป๋าตังค์ใบนั้นดาเลโนะเดสกะดาเลโนะเดสกะเป็นของใครเหรอคะโซโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะกระเป๋าตังค์ใบนั้นน่ะเป็นของใครเหรอคะแต่ถ้าสมมุติว่ากระเป๋าตังค์อ่ะมันอยู่ห่างจากทั้งตัวเราแล้วก็คู่สนทนาของเราเลยเนี่ยเราก็จะพูดอีกคำหนึ่งคือคำว่าอาโนะ อาโนะนะคะอาโนะนะคะตามด้วยอาโนะไซฟุอาโนะไซฟุนะคะกระเป๋าตังค์ใบโน้นนะคะกระเป๋าตังค์ใบโน้นอ่ะเป็นของใครเหรอคะอาโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะ อาโนะไซฟุว่าดาเลโนะเดสกะกระเป๋าตังค์ใบโน้นเป็นของใครเหรอคะและนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างของโคเรโซเลอาเลแล้วก็โคโนโซโนอาโนนะคะซึ่งจะใช้ในการบ่งชี้คำนามเหมือนกันค่ะแต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่โคโนโซโนอาโนเนี่ยจะทำหน้าที่ขยายคำนามนะดังนั้นโคโนโซโนอาโนเนี่ยจะวางหน้าคำนามเสมอนะเพื่อทำหน้าที่ขยายคำนามตัวหลังนั่นเองวันนี้ก็มีภาษาญี่ปุ่นน่าดูมาฝากกันเพียงเท่านี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันได้และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้าเนบ๊ายบาย